ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่องของ RYU 5G นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Farming Simulator 19 นั่นเองนะครับผมในอนาคตต้องบอกเลยว่า Farming Simulator 2022 มากันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาสอนวิธีการที่เราจะเพิ่ม เขาเรียกว่าเงินได้แบบเสกเงินกันเลยดีกว่านะครับเสกเงินกันเลยดีกว่าเพราะฉะนั้นครับก่อนที่เราเนี่ยนะครับ จะไปเพิ่มเงินนะครับโดยการเสกเนี่ยนะครับเราจะต้องมีห้องเซฟกันก่อนนะครับอย่างเช่นว่าเกมนี้เนี่ยนะครับผมมีเซฟในลำดับที่2กันไว้แล้วนะครับชื่อเซฟว่าเซฟเกม2นั่นเองนะครับในเมื่อเรามีเซฟเกมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราจะสามารถที่จะไปเสกเงินนะครับให้มาเป็นก้อน อย่างที่เราต้องการได้นั่นเองนะครับโดยเราจะต้องไปทำนอกเกมนั่นเองไม่สามารถทำในเกมได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการทำทำยังไง นะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เราออกเกมมาแล้วนะครับให้เรามาที่ Document นะครับจากนั้นไปที่ My Game นะครับเราก็จะเจอรายชื่อเกม Farming Simulator ของเราครับดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับจากนั้นเนี่ยนะฮะเซฟของเราชื่อว่า Save Game 2 ใช่ไหมก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับจากนั้นให้เราไปเลือกไฟล์ FARMS ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ปั๊บเราจะเลือกวิธีการเปิดไฟล์ด้วย Notepad นั่นเองนะครับจากนั้นกดเปิดนะครับทีนี้เนี่ยนะครับให้เรามาที่คำว่า money ให้เรามาที่คำว่า money นะครับอันนี้ก็คือเงินในปัจจุบันของ เกมที่เรามีอยู่นั่นเอง นะครับก็คือประมาณ 500,000 กว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะ เสกเงินนะครับในเกมของเราได้เลยนะครับอยากได้เท่าไหร่ตามใจพวกเราพวกคุณเลยนั่นเองนะครับอยากจะใส่เท่าไหร่ไปนะครับ 1,100 10,000 100,000 และ 1 ล้านนะครับสมมุติละกันผมจะเสกสักประมาณสัก1 ล้านบาทนะฮะ100 100,000 1 ล้าน ปึ๊บปึ๊บ ถูกปะ โอเคนี่คือเรา กดไปแล้ว1ล้านบาทนะครับจากนั้นไปที่ไฟล์และกดเซฟเฮ้ยกดเซฟ ปั๊บจากนั้นปิดครับ โอเคเดี๋ยวเราลองเข้าเกมกันดูว่าในตัวเกมของเราเนี่ยนะครับ เปลี่ยนหรือเปล่า นะครับเงินเข้ามาหรือเปล่าที่เราเสกไปโอเคนะ โอเคครับผมหลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วนะครับไปดูที่เซฟของเรานะครับเซฟเกม2เนี่ยนะครับในเรื่องของ money หรือว่าเงินของเราเนี่ยยังเป็น 500,000 กว่าบาทอยู่เลยนะครับแต่เรายังไม่ต้องตกใจไปครับเดี๋ยวเราลองไปดูในตัวเกมกันดีกว่า ว่า เงินมันเนี่ยขึ้นหรือเปล่าที่เราเสกไปนะครับผม จากนั้นกด start โอเคครับผมเข้ามาแล้วครับให้ทุกคน ดูนะครับให้ทุกคนดูไปที่ ขวามือ นะครับให้ทุกคนดูไปที่ขวามือข้างบนขวาสุดเลยนะครับเห็นไหมฮะว่าเงินของเราเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นมาถึง100 ล้านบาทโอ้โหใช้เป็น100 ล้านดอลลาร์แล้ว นะครับเห็นไหมฮะว่าเราเนี่ยนะฮะสามารถที่จะทำอะไรก็ได้นะครับบนที่ดินแห่งนี้ ได้ทุกอย่างกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเงินที่เราซื้อมาเนี่ยเงินที่เราเสกมาเนี่ยนะครับมันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับก่อนอื่นเลยขอไป จ่ายหนี้จ่ายสินกันก่อน โอเคครับทุกคนครับเราได้เงินมาปลดหนี้ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับโลนไม่มีอีกต่อไปหรือเงินกู้เนี่ยคำว่าโลนเนี่ยนะครับไม่มีอีกต่อไปเห็นไหมฮะเราเป็นคนไม่มีหนี้ไม่มีสินกันแล้วทีเดียวจากนั้นกด P นะครับเดี๋ยวเรามาดูรถกันนะฮะเอาสมมติเราเอาแบบ แทรกเตอร์เครื่องใหญ่เลยนะฮะเครื่อง 400,000 เฮ้ยไม่เอาเอาสักเอาประมาณสักพันนี้แล้วกัน ลองดู นะครับ เปลี่ยนสีไม่ได้เว้ยเปลี่ยนสีไม่ได้เราไม่เอา มันเปลี่ยนสีไม่ได้วะ โอเคสมมติเอาคันนี้แล้วกันไป แต่งเต็มแต่งเต็มจัดเต็ม เอามิชลิน ไป Engine นะครับ1050กันเลยทีเดียว Engine อ่ะโอเคลองกดซื้อดู ปั๊บ กดแท็บไปเลย นี่ครับโอ้โห รายละเอียดครับรายละเอียด โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ นี่ครับเครื่องยนต์เครื่องใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับสามารถวิ่งได้สูง สามารถวิ่งได้สูงถึง613 63 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนี่คือล้อแบบ รถเราที่อยู่ตรงนี้นี่คือแบบ ง่อยไปเลยอะนะฮะเพราะฉะนั้นครับตอนนี้เงินเราเหลืออยู่ที่98ล้านเราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้บนโลกใบนี้นั่นเองนะครับโอเคครับถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าเอ๊ะเรามีเงินเยอะไปหรือเปล่านะครับอาจจะไม่ได้ใช้ความพยายามก็แล้วแต่พวกเราไต่ตองนั่นเองนะครับอันนี้ผมมาทำให้ดูเฉยๆว่าวิธีการที่เราจะเพิ่มเงินทำยังไงโอเคครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วกันถ้าหากว่าคลิปนี้ประโยชน์กับคุณคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณยังไงฝากกดติดตามไว้เป็นกำลังใจด้วยนะอันนี้ผมขอร้องเถอะ <laughs> นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะสวัสดีครับผม บ๊ายบายอ่ะ